สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังในส่วนของ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ พอดี เห็นว่ามันจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์แบบ handheld เครื่องหนึ่งของASUS นะครับที่เพิ่งออกมานะครับ ROG เป็นตระกูลซีรีส์เล่นเกมของเขาเลยนะ Republic of Game นะครับรุ่น Ally นะครับ ก็เลยพอดีตอนนี้กำลังสนใจนะครับเล่นเกมบน PC อยู่Diablo อยู่นะครับก็เลยคิดว่านะครับจะลองเอาเครื่องนี้มาเพื่อไว้สำหรับ ฟาร์มเลเวลนะบน Diablo เนี่ยมันเป็นเกมนะถ้าเกิดใครเล่น Diablo อยู่เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมี rank นะของพวกนี้มันไม่ใช่ RPG ธรรมดา นะครับมันจะมีในเรื่องของ rank เรื่องของอาการอัปเกรดเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับเพราะงั้นคือมันต้องทำคล้ายๆกับ เหมือนกับฟาร์ม rank นะครับก็คือบางทีต้องมีเข้าไปตี dungeon ทำอะไรไปเรื่อยๆฟาร์ม rank ก็เลยอ่ะลองดูซิเห็นเครื่องนี้เขา จริงๆเนี่ย feedback มันก็จริงๆก็คล้ายๆกันนะ feedback ต่างประเทศเนี่ยคือบ่นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มันเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ พอดีเมื่อวันซืนมั้ง นะที่มันเริ่มขายในไทยแล้วก็ คือจริงๆก่อนหน้านี้มีคนหิ้ว pre-order เข้ามาพอสมควรนะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็มีตัวจริงเข้ามาแล้วราคาก็ไม่เลวนะ 20,000 กว่าบาทนะครับ 20,000 กว่าบาทแล้วก็มันเป็นอะไรที่น่าแปลกใจอย่างนะครับของเพิ่งออกใหม่ 20,000 กว่าบาทมี 0% ละนะครับเพราะนั้นคือก็ผมเข้าใจแหละมันก็คงมีความเฉพาะทางของมันอยู่นะครับก็ลองดูนะครับก็เลยสนใจลองดูนะในแง่ของ Tech Spec เนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเครื่องที่ CPU ที่มันใช้เนี่ยนะครับมันก็ใช้ตัวAMD นะครับเนี่ยเป็น Run Windows 11 Home นะครับ ต้อง คิดบอกก่อนนะครับไอ้เครื่องนี้มันคือเครื่อง Windows นะเครื่อง Windows ที่มันย่อลงมานะครับก็คล้ายๆกับ ไม่เชิงเหมือน Steam Deck สักทีเดียวมั้งไม่ใช่ชื่อเลยนะที่มันไปเล่นเกมนะคือบ้านเรายังไม่ได้มาขายแต่ตัวนี้โอเคดู CPU เนี่ยนะครับเป็นตัว Ryzen Z1 นะครับก็รุ่น เนื้อที่ขายบ้านเรามันกี่ core นะ เนาะ มันต่างกันตรงไหนเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดดูเนี่ยมันจะมีรุ่น6 core กับ8 core นะแล้วก็ เรื่องของเขาบอกว่าอะไรนะ GPU ก็เหมือนกันนะครับก็คือเป็นตัวที่ on board ของมันที่ตัวอยู่ใน CPU ของมัน นะครับแล้วก็ มีหลายอย่างที่น่าสนใจนะอย่างแรกก็คือเฮ้ยมันเป็นมี DDR5 เหรอนะวิ่งได้ที่ 6,400 MT ก็ อันนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะแต่วิ่งได้ 6,400 เนี่ยทุกวันนี้บางทีแรม DDR5 นะครับยังผมทีบางเครื่องผมยังวิ่ง 5,200 อยู่เลย <laughs> นะอันนี้วิ่งได้ 6,400 ก็ไม่เลวนะครับ ในแง่ของ storage เนี่ยก็เป็น PCIe 4 แล้วด้วยนะครับ512 กิกที่ให้มา แต่ก็คือขนาดของมันเนี่ยไอโมเดลของมันเนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่เรียกว่าเป็น 23 2230 นะครับเป็นตัวสั้นนะครับ500 กิกเนี่ยผมพอส่วนตัวเนี่ยผมพอแล้วนะครับไม่เพราะว่าผมกะเอามาเล่นเกมเดียว Diablo อย่างเดียวนะอันนี้ก็มีอะไรมามี I/O port มีอะไรมี pad มีอะไรก็โอเคนะไม่เลวเท่าไหร่ นะครับมี Wi-Fi นะครับมี Bluetooth นะครับตัวเครื่องเนี่ยก็ ใหญ่ใหญ่พอสมควรนะครับใหญ่พอสมควรนี่ตอนนี้ผมกำลัง run Geekbench อยู่ ตัวมันเองเนี่ยนะครับสามารถ run ได้3โหมดนะครับโหมดประหยัดพลังงานเท่าที่เราเห็นเนี่ยตัวนี้มันจะ ตัว TDP เนี่ยมันถึง 30 วัตต์ใช่ไหมมันจะมีให้แบบ15 วัตต์ 20 วัตต์ แล้วก็ 30 วัตต์นะครับในโหมดประหยัดพลังงานนะหรือว่าโหมด full steam โหมดเต็มพลังงานเมื่อกี้เนี่ยผมก็ลอง run นะครับเจ้า Geekbench นะครับ ผลของมันออกมาน่าสนใจดีนะเนี่ยลองดูเนี่ยดิครับ Geekbench ของมันเนี่ยนี่ผมเพิ่ง run เสร็จนะตอนนี้เพิ่ง run เสร็จอีกอันหนึ่ง นะตอนนี้เดี๋ยวลองดูดิข้อมูลมันขึ้นหรือยัง ยังไม่ขึ้น อันนี้จะเป็น Data เก่านะครับ Data เก่านะอ๋อยังไม่ได้ล็อกอินเดี๋ยวขอล็อกอินก่อนนะจะได้ส่ง Data ขึ้นไปด้วย พอดีนะก็เลยลองเอา Geekbench 6 มา run นะครับเนี่ยดูคะแนนมันสิ ไม่เลวเหมือนกันนะดูเนี่ยไอ้สองตัวบนเนี่ยแหละนะครับก็คือตัว ROG Ally นะครับจะเห็นว่า Ryzen Z1 เนี่ยนะวิ่ง Single Core เนี่ยได้ 2,542 นะ Multi Core ได้ 11,000เร็วกว่า MacBook Air <laughs> ไอ้ MacBook Air ตัวล่าสุดที่ใช้ชิป M2 นะคือเราไม่ต้องพูดถึง มันจะกี่ core นะในนี้มันก็โชว์ 8 core เท่ากันใช่ไหมไอ้เนี้ยตัวนี้ก็บอกเป็น 8 core นะครับเป็น Ryzen Z1 Extreme นะ8 core อันนี้ก็เป็นตัว ARM นะ M2 นะครับ8 core เหมือนกัน นะครับarchitecture มันก็เหมือนซะเดียวแต่ตัวเลขใช้ได้นะ ตัวเลขนี่พอดูคร่าวๆได้ ตัวเลขนี่ถือว่าใกล้เคียงกับMacBook Air M2 เลยนะครับ ลองคิดดูระหว่าง11,000ตอนแรกผมคาดว่ามันจะต่ำกว่านี้ มันก็ไม่เลวนะ ถึงว่าสิตอนที่มาลาเราเล่น ไอ้พวกอย่าง Diablo เนี่ยนะตอนเล่นที่ อย่างที่ผมเล่นผมจะชอบเล่นNecromancer นะครับที่มันจะมีไอ้สมุนเดินตามเป็น 10 ตัวเลยนะมันก็ไม่ lag เท่าไหร่นะครับเล่นวง network ก็ใช้ได้เท่าไหร่ ก็ใช้ได้พอสมควร ถือว่าโอเคนะ performance เนี่ย ตัวเลข performance เนี่ยออกมาได้ค่อนข้างดีนะผมว่าก็คือหลายอย่างแหละนะถ้าเกิดดูตามนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเพราะว่า CPU มันก็ใหม่ นะครับ Z1 นะแล้วก็มี ในแง่ของGPU นะครับ เคยเห็นเนี่ยมีคนเอาตัวไป overclock GPU ด้วยนะอีกอย่างหนึ่งนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับมันเหมือนกับว่า เราสามารถอัปเกรดนะฮะคือเราเพิ่ม SSD ได้ก็มีคนใส่เป็น1เทอ1เทอ2เทออะไรเงี้ยแต่ผมว่า500กิกเนี่ยก็พอละนะแล้วก็มีคนแบบว่าเปิด heat sink ออกมาแกะ heat pipe heat sink ออกมาแล้วก็ทา ซิลิโคนเข้าไปใหม่นะเขาบอกว่าช่วยลดได้หลายองศาเหมือนกัน นะแต่ไม่รู้สิผมมองว่าผมก็เฉยๆนะ ทีนี้คือไอ้เจ้าตัวนี้แหละนะฮะก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดดู ตัวนี้หน้าตาต้องอย่าลืมอย่างนะครับ ข้อแรกก็คือมันเป็น Windows มันเป็น Windows Home นะตัวผมเองเนี่ยผมก็ เอามาเทียบกับ Nintendo นะจริงๆก็ถ่ายรูปมาเหมือนกันนะกับในตัว Nintendo Switch ที่บ้าน ปัญหาของเกมที่บน Windows เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ Handheld นะเพราะงั้นบางทีเราจะมีปัญหารู้สึกอย่างเล่น Diablo นี่ก็มีปัญหารู้สึกเหมือนกันว่าบางจอบางอย่างมันเล็ก นะถ้าเกิดสมมติพูดถึงในแง่ของการเล่นเกมเนี่ย นะผมก็ยังมองว่าในแง่ของ Nintendo Switch เนี่ยนะครับน่าจะ work กว่า นะคือเกมมันถูกออกแบบมานะครับให้ run กับจอขนาดนี้ คือในแง่ของตัว ไอตัวแต่ไม่แน่นะพอดีถ้าเกิดสมมติเป็น RPG ล้วนๆตัวเต็มๆเลยเนี่ยนะครับก็อาจจะได้ก็ได้นะครับพอดีเจ้า Diablo 4 เนี่ยมันจะมี detail มีเมนูมีอะไรเยอะเพราะงั้นตัวอักษรเนี่ยสำหรับคนแก่เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ก็เรื่องปุ่มโอเคนะอาจจะมีคนก็บ่นเรื่องพวกจอยสติ๊กนะครับอาจจะมีปรับให้เป็นอนาล็อกบ้างนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมมีปัญหาเหมือนกันเลย ไอ้ตรงนี้เป็นปุ่มชาร์จของมัน นะเป็น USB เป็นตัวที่ชาร์จไฟเข้าไปนะมันอยู่ดีมันไปซ่อนอยู่ในนั้นนะฮะคือบางทีนะฮะมองยากเหมือนกันนะในนี้ก็จะมีปุ่ม volume นะฮะปุ่ม power ไอ้ปุ่ม power นี่ก็เป็น fingerprint นะไม่ work นะลองพยายามทำ fingerprint แล้วเนี่ยก็ไม่ work นะครับก็ไม่รู้สินะแต่โดยรวม feedback ส่วนใหญ่ที่เขาเห็นกันนะเขาก็ว่าโอเคนะแต่ผมรู้สึก เฉยๆนะคือจริงๆเนี่ยในแง่ของเล่นเกมในแง่ของฟาร์มในแง่ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์เพราะว่า Diablo เนี่ยก็คือ บางทีเรานั่งเฉยๆเรามีเวลาแป๊บหนึ่งเนี่ยเราก็หยิบขึ้นมานะใช้เครื่องนี้ทำฟาร์มได้ไม่ต้องไปนั่งเปิดคอมอะไรนะครับแล้วก็ในแง่ของเครื่องมันเนี่ย performance ตัวเลขก็ไม่เลวนะ แต่ถ้าเกิดสมมติมาเทียบที่เป็น Windows ด้วยกันอันนี้พอดีตัว Geekbench 6 ผมเคย run แต่ตัว top แต่จริงๆก็ไม่เลวนะถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยมันเหมือน single core เนี่ยนะมันอยู่ระดับเดียวกับพวก Ryzen R9 เลยนะ 7950 นะครับหรือว่าอยู่ประมาณ อยู่ใกล้ๆกับพวก ตัวไอ้ 13900K เลยไม่เลวนะแต่ multi core นี่ก็คืออาจจะห่างกันประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็โดยรวม performance ในแง่ของ CPU เรื่องของ memory เนี่ยก็คือ ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่ไม่ได้ติดแต่ก็คือมีคนเขาบอกว่าบางทีแน่นอนนะเกมบางเกมคือเนื่องจากว่า CPU VGA เนี่ยการ์ดจอไม่ใช่การ์ดแยกกันนะบางทีก็เล่นกับบางเกมเนี่ยนะก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกันนะมีปัญหาช้า นะไอพอดีเกมพวกนั้นไม่ใช่สไตล์ที่ผมเล่นด้วยแต่ก็มีคนไปเล่นอะไรเนี้ยเหมือนเกมขับรถอะไรเงี้ยก็เล่นได้นะครับใช้ได้ผมว่าเกมขับรถนี่อาจจะ work นะเพราะว่าจอมันก็เต็มๆดี นะครับ แล้วก็ เนี่ยมีอะไรอีกนะเรื่องของเนี่ยจอ CPU ใช้ได้นะตัว Ryzen ตัวนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาจริงๆเนี่ยนะผมว่าหลายที่เขาก็บ่นกัน สุดท้ายปัญหาจริงๆมันอยู่ที่แบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่มันเนี่ยนะครับมันในนี้เขาบอกสเปคไหมมันเป็นก้อนเล็กๆคือ อยากจะให้นึกภาพยังไงดีคือแบตเตอรี่เนี่ยผมว่ามันน้อยไปหน่อยนะตัวแบตเตอรี่แล้วก็พยายามมีคนพยายามไปมองว่าจะ modify ใส่เพิ่มอะไรได้ไหมก็ไม่ได้นะครับแต่ก็คืออย่างผมเองเนี่ยผมเอามาเล่นเกมนะครับเล่นไม่นานนะก็ คือตั้งใจจะฟาร์มมาไม่ได้ฟาร์มได้ขนาดนั้นนะคือผมว่าปัญหาของมันที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ นะไม่รู้อีกหน่อยจะมีคนทำเป็นแบตเตอรี่แพ็คออกมาหรือเปล่านะเพื่อมาต่ออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะคือมันเครื่องใหญ่ก็จริงนะแต่เขาทำมาค่อนข้างดีนะครับน้ำหนักมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากการระบายความร้อนเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะเนื่องจากว่าตัวเคสเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นคือว่าไอ้ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เป็นบริเวณที่ heat pipe นะมันอยู่ตรงนี้มันจะไม่ร้อนเลย มันจะเป่าออกมาทางหัวเนี่ยลมตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคือระหว่างเล่นเกมเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเลยว่า มีลมร้อนอะไรมาหาเราผมว่าตรงนี้เขาดีไซน์มาได้ค่อนข้างดีนะแต่ก็คือตรง grip เนี่ยนะครับผมว่ามันเล็กไปนิดนึงนะครับจับแล้วไม่ค่อยเต็มอุ้งมือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอาจจะลองดูนะครับรอให้ไอตัว มี accessory มาขายมากขึ้นนะครับอาจจะซื้อเคสที่แบบมี grip เข้ามานะครับน่าจะดีขึ้น นะครับถามว่า แล้วด้วย performance ขนาดนี้นะครับเอาไปใช้แทนโน้ตบุ๊กได้ไหม คงนี่ผมห่วงเรื่องแบตเตอรี่เท่านั้นเองแหละนะครับคือถ้าเกิดสมมติพูดถึงเงิน 20,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราซื้อโน้ตบุ๊กนะครับมันก็ได้ก็ยังรุ่นเบื้องเริ่มต้นเนาะก็ยังไม่เคยเอาโน้ตบุ๊กกลุ่มนั้นมาเล่นเกมเหมือนกันนะพักหลังเล่นเกมเล่นบน PC นะไม่ได้ลองเล่นบนโน้ตบุ๊ก ก็ด้วยราคาขนาดนี้นะครับถ้าเกิดสมมติเราจ่ายเงินนะครับเราเอาไปซื้อโน้ตบุ๊กมันทำอื่นได้หลายอย่างมากกว่าผมว่ามันติดเรื่องแบตเนี่ยแหละคือจริงๆถ้าเกิดแบตมันดีนะเราจะพก handheld พวกนี้นะครับเข้าไปทำพวก Presentation เอาไว้ฉายอะไรเงี้ยก็อาจจะได้นะเพราะมันต่อจอได้ใช่ไหมแล้วก็มีบางคนเนี่ยเอาไปเล่นนะแต่ต้องอย่าลืมอย่างปัญหาของมันคือเรื่องของไฟฟ้านะเรื่องของแบตเพราะฉะนั้นบางทีส่วนตัวผมเองนะที่ผมคิดก็คือโอเคสมมติเราไปใช้หูฟังบลูทูธนะครับผมว่ามันไม่ work อ่ะมันน่าจะยิ่งกินแบตเข้าไปใหญ่นะหรือว่าเวลาต่อจอที่เป็น HDMI ภายนอกเนี่ยมันก็ต้องไปขับจออีกนะก็น่าจะทำให้แบตมันยิ่งน้อยลงไป ผมว่าตัวนี้โดยรวมมันไม่เลวหรอกนะติดอย่างเดียวเนี่ยนะเรื่องของแบตเตอรี่นะกับเรื่องของแอปพลิเคชันเราต้องอย่าลืมว่าไอ้ตัวเนี้ย แอปพลิเคชันที่ทำมาเนี่ยมันก็คือมันเป็นWindows แหละนะครับบางทีมันไม่ได้ดีไซน์นะ GUI อะไรพวกนี้ นะครับอันนี้ก็เลยเป็นภาพรวมนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมก็ยังมองว่า อนาคตมันจะเป็นยังไงวะนะฮะในเรื่องของเกมเนี่ยมันก็คือคงไว้เล่นเกมอย่างเดียวนะครับอาจจะพกไปทำงานได้บ้างหรือเปล่านะพอดีเห็นเขาแนะนำกันหลายช่องนะทุกช่องเลยถ้าเกิดดูนะที่เกี่ยวกับพวก gadget ต่างๆ IT gadget เนี่ยเขาก็จะไปหามาลองนะมาลองโชว์กันดูส่วนตัวผมว่ายังไม่ค่อยถูกใจอย่างเมืองนอกในบางทีที่บ่นอันดับหนึ่งเลยคือแบตเตอรี่เหมือนกันนะอันดับ2ก็คือเขากลับไป Steam Deck ป่ะใช่ไหมไอตัวที่มันใช้ที่เป็น handheld เหมือนกันนะพอดีที่เอามาใช้อย่างนี้ แต่ส่วนตัวผมถ้าเกิดเทียบเล่นเกมเนี่ยนะก็คืออย่างถ้าเปิดถึงเครื่องกับเกมเนี่ย Nintendo Switch เนี่ยดีกว่าเยอะ แต่แบตเตอรี่ก็ใช้ได้แบตเตอรี่บน Switch นั่นก็เล่นสมมติตอนนั้นช่วงนั้นที่เราเล่นเกมกันนะครับไอตัว เล่นเกมก็ได้นานเลยแหละ เพียงแต่ว่าตัวเกมที่อยากเล่นอย่าง Diablo 4เนี่ยนะก็คงยังไม่มีบน Switch นะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นเล่าให้ฟังนะครับส่วนหนึ่งถามว่าอีกหน่อยจะลองโมไหมเดี๋ยวไม่แน่หรอกอีกหน่อยว่างๆอาจจะลองลื้อมานะครับแล้วลองเปลี่ยนตัวซิลิโคนที่แปะ heatsink แต่ผมก็ยังมองเรื่องอุณหภูมินะมันก็ไม่ต่างเท่าไหร่ใช่มีสุดท้ายอันเนี้ย สองอันเนี้ย นะครับที่ แปลกใจเหมือนกันนะฮะที่เป็นเคส test 2เคสไอผล2อันข้างบนเนี้ยก็คือผมเลือก2โหมด เป็นโหมดที่ปานกลางกับโหมดสูงสุดนะจะเห็นว่าค่าคะแนนเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับเกือบไม่ต่างกันเลยนะเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคือมันเป็นแค่การลดพลังงานหรือมั้งนะครับ ก็โดยรวมเล่นได้ไหมเดี๋ยวต้องลองดูแล้วกันนะอย่างเมื่อเช้าเนี่ยลองเอามาเล่น Diablo นะครับเล่นได้สักไม่นานนะถึงชั่วโมงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับรู้สึกว่าไม่นานเลยยังฟาร์มได้ไม่เท่าไหร่เลยนะครับมันก็ หมดสละ นะครับโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็เล่าให้ฟังประมาณแค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครจะคิดจะซื้อมาก็ลองคิดดีๆแล้วกัน นะครับว่าจะต้องการใช้อะไรกับมันนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงในแง่ของ PC handheld นะมันมีทุกอย่างครบแหละมันเป็น Windows Home นะมันมี Wi-Fi มันมี Bluetooth นะครับทัชสกรีนด้วยที่สำคัญอีกอย่างคือจอเนี่ยทัชสกรีนด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังต้องลองดูแล้วกันนะครับว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนละกันนะครับขอบ่นให้ฟังนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ